I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah, yeah. I'ma rule the world, I'ma rule the world, yeah. 색다른 느낌으로 만든 음악 나만의 세상
หยุด ปิดเพลง ไหน เต้นบ้าเต้นบออะไร เต้นเป็นหรือเปล่าฮะถ้าเต้นได้แค่นี้เตรียมตัวขนของกลับบ้านไปเป็นพนักงานโรงงานเหมือนเดิมได้เลย
ขอโทษค่ะ พอดีว่าวันนี้ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่อะค่ะ
ฉันไม่ฟังข้อแก้ตัวอะไรทั้งนั้นเนี่ย ไอ้พวกเด็กบ้านนอกอย่างพวกแกนะถ้าไม่ได้มีความสวยก็เป็นได้แค่พนักงานต๊อกต่อยได้เงินเดือนขั้นต่ำแค่นั้นแหละ ฉันจะบอกอะไรให้ฉันอุตส่าห์หางานให้สร้างโอกาสหาเงินที่ดีที่สุดแต่พวกแกไม่มีความพยายามเต้นก็ไม่ได้เรื่อง สวยแต่รูปจูบไม่หอมจริงเลยเชียวโถ่
ได เอานี่ไปคุมไว้นะ
ขอบคุณนะ
ได นี่แกไหวปะเนี่ยฉันเห็นก่อนเริ่มไลฟ์เนี่ยแกไปเข้าห้องน้ำตั้งหลายรอบเลยนะ
ฉันแค่ปวดท้องอ่ะ พอดีว่าเมนฉันมา
งั้นแกเอายาไปกินสิจะได้รู้สึกดีขึ้น
ขอบคุณนะ
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอกแค่นี้เอง
ตั๊ก ฉันขอถามอะไรแกหน่อยสิ
อืม
แกมาทำงานที่นี่ทำไมเหรอ
เออ ฉัน
เฮ้ย น้องคนนี้น่ารักดีว่ะ ถ่ายลงโซเชียลดีกว่า
สวัสดีครับ ผมเป็นเจ้าของสังกัด Infinity Talent Studio
นี่คือฉันเป็นไวรัลเหรอ เย้ นี่ฉันจะหาเงินได้เยอะกว่านี้แล้ว
ยินดีต้อนรับในที่สุดน้องตั๊กก็มาจนได้ เฮียดีใจมากเลยนะตอนแรกก็แอบกังวลว่าน้องตั๊กจะมาหรือเปล่าหลังจากที่ได้ดูคลิปรู้เลยว่าน้องตั๊กต้องดังระเบิดระเบิดเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแน่นอนที่อื่นจะให้เท่าไหร่เฮียไม่รู้แต่ที่นี่ขั้นต่ำ 50,000 มีแน่นอนให้ได้ไม่ยากไปเดี๋ยวเฮียพาไปดูห้องพักแล้วก็ตัวทำงานเฮียตามมาเลยครับ สถานการณ์บ้านน้องตั๊กเป็นยังไงเฮียเองก็พอจะรู้มาอยู่บ้างนะ ปู่ไม่สบายใช่ไหม งั้นเงิน200,000นี้ไปใช้ก่อน โอกาสดีๆแบบนี้ รีบไขว่คว้าไว้นะเพราะมันไม่สามารถย้อนกลับมาแก้ไขได้อีก
1 2 3 4 5 6 7 8 1 2โอ้เดี๋ยว พอเลย เอาไหม1 2 3
คุณแพทริกครับคุณแพทริก
ครับ
มีนักเรียนมาเพิ่มมาชื่อตั๊กฝากคุณแพทริกช่วย train หน่อยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ได้เลยครับคุณบอส หน่วยก้านดีนี่เข้าซ้อมกับเพื่อนเลย นี่เต้นอย่างนี้ ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา พอเลยหยุดเพลงหยุดเพลง เฮ้ย ซ้ายขวายังแยกไม่ออกเลยเหรอทำให้มันเป็นธรรมชาติหน่อยดิ ขี้อายแบบเธอได้อดตายกันพอดีอ่ะ มาซ้อมกันต่อ
ถ้าอยากให้เขาเปย์นะ ต้องใช้เสียงสองบ้างเสียงอ่อนๆนะ ป้าคะผัวคะที่รักจ๋าแล้วเขาก็จะเคลิ้มให้ของขวัญชิ้นใหญ่มาไงอยากได้อะไรอ่ะปลาวาฬปราสาท universe มันได้หมดอะไร ลดอีโก้ลดศักดิ์ศรีของตัวเองลงสักนิดนึงฉันเชื่อว่าชีวิตทุกคนจะสบายขึ้นกว่านี้อ่ะมาลองดูไหนปากขาสิ
ป๋าขา
พอเลยเป็นได้แค่ปลาเข็งกันนั่นเธอ หยุดหัวเราะเพื่อนได้แล้วมะนาวปลาขา
ป๋าขา
พอ มันตลก อย่าทำอีกนะ ไข่มุก ทดสอบดิ
ป๋าขา
เฮ้ยอันนี้ใช้ได้นะเนี่ยมีลูกอ้อนลูกล่อลูกชนดี คนสุดท้าย ตั๊ก ลองปลาขาให้เพื่อนฟังหน่อย
ป๋าขา
อะไรนะมันเบาเกินไปขอเสียงดังกว่านี้หน่อยเร็ว
ป๋าขา
เฮ้ยแบบนี้เลยพรุ่งนี้ขึ้นไลฟ์เดี่ยวได้เลยเนี่ยเฮ้ยทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้ตั๊กหน่อยเร็ว มีแววมีแวว
งั้นแกพักผ่อนเลยนะ
ห่วยแตก แหกตาดูด้วยยอดต่ำเตี้ยเลี่ยดินมาก บริษัทลงทุนให้ขนาดนี้เพื่อให้ได้งานห่วยแตกแบบนี้เหรอวะ ไอ้พวกไม่มีหัวนอนปลายตีน ไอ้พวกบ้านนอกเข้ากรุง จะบอกอะไรให้นะ แค่การเป็นเน็ตไอดอลเอาชีวิตรอดเนี่ยมันยากนักเหรอ กลับไปดูไลฟ์ย้อนหลังของตัวเองเดี๋ยวนี้ มะนาวมองหน้าฉัน เวลายิ้มช่วยยิ้มให้มันดีๆได้ไหมอันนี้ยิ้มบ้ายิ้มบอเลยฟันเต็มปากใครอยากเปย์วะ ไอ้ไดก็เหมือนกัน เวลาเต้น เฮ้ย เต้นแข็งอย่างกับไม้เสียบผีใครไม่ได้อยากเสียตังค์ให้ ไข่มุกก็เหมือนกัน รูปร่างสะสวยนะแต่ช่วยใช้มันมีประโยชน์กว่านี้หน่อยได้ไหมอันนี้แม่งสวยแต่โง่เข้าใจป่ะ น้องตั๊กนี่ยิ่งตัวดีเลย น้องตั๊กผู้ติดตามหลักแสนจะทำเหี้ยอะไรให้บริษัทวะ เวลายิ้มอ่ะช่วยยิ้มแบบมิตรภาพได้ไหมอันนี้ยิ้มอย่างกับไป งานศพญาติผู้ใหญ่อ่ะ ครอบครัว โถ่เอ้ยยิ่งพูดยิ่งโมโห เฮ้ย ต่อไปนี้นะจันทร์อังคารพุธไลฟ์สดเต้นเป็นกลุ่มส่วนพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ไลฟ์เดี่ยวทำไงก็ได้ให้ผู้ชายมาเปย์ใครทำยอดไม่ได้แล้วก็หอบข้าวหอบของกลับบ้านนอกพวกมึงไปเลยอย่าหาว่ากูไม่เตือนนะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวมะนาวจะเต้นหนึ่งเพลงหนึ่งจักรวาลค่ะ โอเคไหมล่ะไป
อุ้ยตะวัน ได้เลยค่ะพี่อาร์มเต้นใช่ไหมอาร์มมาให้เต้นเพลงอะไร นี่
ได้เลยค่ะได้
งั้นเอาอย่างนี้ เดี๋ยวถ้าป๋าชาลีให้ universe หนูเนี่ย เดี๋ยวหนูจะเต้นให้ป๋าดูเลย เป็นไง โอเคละ
เฮ้ย ตั๊ก ทุกคนพักไลฟ์ก่อนหยุดไลฟ์ไปก่อน แพทริกไปยารถใครมาเรียกเจมันนี่มาแต่งหน้าด้วย
ได้แล้วครับบอส
เจแมนนี่ ช่วยแต่งให้มันสดใสกว่านี้หน่อยได้ไหมสภาพอย่างกระสอบ
เฮียคะ วันนี้หนูรู้สึกไม่ค่อยสบายเลยอ่ะหนูขอหยุด1 วันได้ไหมคะ
อยากหยุดเหรอ ยอดขนาดนั้นยังกล้าพูดเรื่องวันหยุดกับฉันอีกเหรอ ในไลฟ์มีสายเปเวล60เข้ามาเว้ยแต่งหน้าเสร็จขึ้นไลฟ์ต่อทันทีเข้าใจปะบอกว่าโรคประจำตัวกำเริบก็ได้น้ำตาลในเลือดต่ำทำยังไงก็ได้ให้มันน่าสงสารโอกาสนี้แหละเธอจะได้ของขวัญชิ้นใหญ่อย่าปล่อยให้ไอ้แก่นั่นหลุดมือไปอ่ะเข้าใจปะ เร็วๆดิจิมันนี่ โอ้ย ไม่ได้เรื่อง
ที่ยอดฉันตก เป็นเพราะว่าฉันไม่ได้นัดเจอคนที่เปย์ในไลฟ์เหรอ
น้องตั๊กหรือเปล่าจ๊ะ
ค่ะ
ตัวจริงสวยจังเลยอ่ะ ไปขึ้นรถกัน ทานสิจ๊ะตั๊กอาหารไม่ถูกปากเหรอสั่งเอาเลยนะอยากทานเมนูไหนแล้วก็ นี่ ทานเสร็จแล้ว เดี๋ยวป๋าพาไปซื้อกระเป๋า สวยๆทั้งนั้นชอบใบไหนแล้วก็หยิบเอาหยิบเอาได้เลยเดี๋ยวป๋าเปย์เอง
ขอบคุณป๋ามากเลยนะคะแต่บริษัทเขาบอกหนูว่าถ้าสิ้นเดือนนี้เนี่ยหนูทำยอดไม่ถึงเป้าที่เขาวางไว้เนี่ยหนูน่าจะได้กลับบ้านไปทำไร่ทำสวนแน่เลยค่ะ
<laughs> อืม
เออ ป๋าช่วยเปย์ของขวัญให้หนูอีกสัก2-3 ชิ้นได้ไหมคะ
ได้สิจ๊ะตั๊ก แต่ว่า ไอ้ส่วนที่ป๋าเปเข้าไปในระบบเนี่ยหนูได้ไม่เต็มไม่ใช่เหรอ อยากได้เต็มๆไหม เพียงแค่ หนูทำให้ป๋ามีความสุข สบายใจ แล้วก็เบาตัว <laughs> เดี๋ยวป๋า มีคอนโดให้เลย <laughs> ดีไหมจ๊ะ เอ้าท่าน เออ
ป๋าคะขอบคุณมากเลยนะคะที่พาหนูไปเลี้ยงข้าวอ่ะ เอองั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะพอดีว่าพรุ่งนี้เนี่ยหนูมีงานแต่เช้าเลยค่ะ
เดี๋ยว อย่าทำตัวไร้เดียงสาไปหน่อยเลยนะ ป๋าอุตส่าห์พาไปเลี้ยงข้าวร้านแพงๆกินเสร็จเนี่ยป๋ายังพาไปซื้อกระเป๋าอีก นี่ป๋าถามตรงๆนะ เห็นป๋าไปตู้ ATM หรือไงจ๊ะเอ๊ะพอถอนเงินเสร็จแล้วก็จะไป
เปล่านะคะหนูไม่ได้หมายถึงแบบนั้นค่ะ
ถ้าวันนี้มึงไม่ทำให้กูสบายตัวแล้ว มึงอย่าหวังว่ามึงจะไปไหนได้เลย